ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องใส่ปุ๋ยให้กับพุทราจัมโบ้อีกรอบแล้วครับ ในช่วงนี้ผมต้องใส่ปุ๋ยสูตรบำรุงต้น ซึ่งปกติแล้วผมจะใช้สูตร 2577 แต่หาซื้อไม่ได้เลย ทางร้านมีเหลืออยู่สูตรเดียวคือ 28 12 8 ก็เลยต้องเอามาแทนก่อน ที่ผ่านมาพุทราจัมโบ้โดนแมลงค่อมทองเนี่ยกินใบแทบจะไม่เหลือเลย ตอนนี้พอจะควบคุมได้แล้ว เริ่มจะมีใบใหม่ๆออกมาเยอะพอสมควร ปุ๋ยทางดินรอบนี้ก็ยังต้องใช้สูตรบำรุงต้นก่อน คลิปนี้เลยจะลองคำนวณให้ดูเป็นเงินคร่าวๆ ให้ดูว่าในการใส่ปุ๋ยแบบประหยัดที่ผมใช้อยู่ ตามสูตรของผมเองนะครับ จะใช้เงินลงทุนประมาณเท่าไหร่ ในสูตรของผมเนี่ยผมชอบเอาปุ๋ยเม็ดไปละลายน้ำก่อน เพราะดูว่ามันจะประหยัดกว่าการใส่ปุ๋ยเม็ดโรยรอบๆต้นไม้โดยตรง สูตรที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยเม็ด1กิโลแล้วนำไปละลายน้ำแล้วเอาไปผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งในจำนวน200ลิตร ซึ่งผมจะใช้รดต้นไม้ของผมเนี่ยต้นหนึ่งประมาณ2ลิตร แต่ถ้าเป็นต้นเล็กเนี่ยก็ลดปริมาณน้ำลงมาได้อีก วันนี้เนี่ยผมใช้หลายตัวที่ผสมลงไปในถัง200ลิตร เดี๋ยวลองมาดูทีละตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยผมจะใส่สารปรับสภาพน้ำก่อน เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพ ผมใช้100ซีซีสามารถใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ยเป็นดินร่วนปนทราย เพราะฉะนั้นสารนี้เนี่ยจะช่วยอุ้มน้ำเอาไว้ไม่ให้ซึมผ่านได้เร็ว แถมยังเป็นตัวช่วยในการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างให้อยู่ในสภาพเป็นกลางได้ ผมใส่100ซีซีเนี่ยต่อน้ำ200ลิตร เพราะฉะนั้นการลงทุนของผมคิดเป็นเงินครับประมาณ45บาท ตัวที่2คือปุ๋ยเคมีที่ผมซื้อมาซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกสูตรที่เราต้องการได้ แต่ต้องเอาไปละลายน้ำแล้วคนให้เข้ากันก่อน หรืออาจจะละลายน้ำแล้วทิ้งไว้ก่อนประมาณ 2-4 ชั่วโมงก็ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยจะละลายน้ำแล้วทิ้งไว้ข้ามคืน พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปผสมแล้วรดต้นไม้อีกครั้งหนึ่ง จะทำให้ธาตุอาหารที่อยู่ในเม็ดปุ๋ยเนี่ยละลายออกมาได้หมด การละลายนี้สำคัญมากนะครับ อย่ารีบเกินไป เพราะว่าถ้าเราละลายไม่ดีเนี่ย ก็จะทำให้ต้นไม้ไม่ได้รับธาตุอาหารในสูตรที่เราต้องการ ถุงนี้ผมซื้อมา 35 บาท เพื่อจะใช้กับน้ำ200 ลิตร ตัวที่3เป็นน้ำหมักจากมูลสัตว์ ครั้งนี้เนี่ยผมใช้น้ำหมักมูลสุกร เพราะว่าเหลือจากการหมักในการใช้ในไร่มันสำปะหลัง จริงๆแล้วถ้าเป็นไม้กินผลเนี่ยควรจะใช้น้ำหมักมูลไก่จะดีกว่า วิธีหมักเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะทำคลิปเอาไว้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นประจำเพราะว่าธาตุอาหารเยอะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมหรือจุลธาตุ ส่วนราคาเนี่ยผมคำนวณไม่ได้เพราะว่ามันน้อยมาก ผมซื้อมูลสุกรถุงใหญ่มาเนี่ยถุงละประมาณ35 บาท ผมใช้หมัก1ปีแล้วยังเหลือตั้งเยอะเพราะนั้นเลยคิดราคาไม่ถูก ส่วนตัวที่4เนี่ยเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตัวนี้ผมก็ทำขึ้นมาใช้เองนะครับ โดยใช้วัสดุในครัวนั่นแหละ มีไข่ไก่หอมแดงน้ำปลาชูรสอย่างละไม่มาก ทำแต่ละครั้งก็สามารถได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาไว้ใช้ตั้งเยอะ ก็คิดราคายากอีกเหมือนกัน เพราะราคาน้อยมาก แต่สำคัญนะครับ เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ดีและแข็งแรงมาก ช่วยปรับสภาพดินไม่ให้ดินแน่น ทำให้ดินร่วนซุยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว มีทั้งทำแบบไม่มีหัวเชื้อ และทำแบบมีหัวเชื้อ ซึ่งจะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยติดได้เร็วขึ้น สรุปว่าวันนี้ผมใช้4ตัว ถ้าคำนวณเป็นตัวเงินที่ใช้เนี่ยในการผสมถัง200ลิตรเนี่ยผมใช้ประมาณ80บาท ซึ่งผมสามารถลดต้นไม้ของผมได้มากกว่า100ต้น ต้นละประมาณ2ลิตร แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆเนี่ยก็สามารถลดปริมาณลงมา โดยเฉลี่ยแล้ววันนี้ต้นไม้ของผมโดยเฉพาะพุทราจัมโบ้เนี่ยวันนี้ใช้เงินลงทุน80สตางค์ต่อต้น ท่านใดจะลองนำไปใช้หรือนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับสวนของท่านก็สามารถลองดูได้นะครับ สูตรนี้ผมใช้บ่อยนะครับ ผมใช้รดเดือนละ 2 ครั้ง สลับกับการให้ปุ๋ยทางใบ เช่น ถ้าอาทิตย์นี้ผมรดทางดิน อาทิตย์หน้าผมก็จะฉีดพ่นทางใบ เดี๋ยวผมเอาไปผสมในถัง 200 ลิตร แล้วเอาไปรดต้นไม้ก่อนนะครับ